อุ้ยอื้อหือ
ลมแรงว่ะยิงไม่โดนยิงยาก
ตายตาย
โดนยิงโดนยิง
มาเต้ตาย
ไม่ให้มันเล่น
เอารูปไหน
รูปหลัง
รูปรูป
พี่ฟ้องประตูอยู่ตรงผมประตูอยู่ตรงผม
รูปหลังก็ได้
รูปหลังบ้านก่อน
หลังตรงไหนวะชื่อกำแพงใช่ไหม
รูปหน้าบ้าน
นิวล็อกฝั่งลงมาก็ได้
เราชิดแล้วยิงรูปหลัง
ล็อกประตูอย่าให้มันออกมา
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
แล้วก็นิว
มันจะเลย
เจอเตียง
ดูหลังกำแพงอยู่
ที่มันเกิดนะ
เทว่าเขาในเดี๋ยวเลยเทมันอาจจะบ่มีมานานแล้ว
ใครนอนอยู่เนินนี่มีกระเป๋าด้วย
เฮ้ย
ยิงเลย
ใครนอนอยู่เนินมีกระเป๋า
ยิงเลยบ่แมนเฮา
ไม่
ใช่ใช่มีเรา
ถ้าไม่มีชื่อก็ไม่ใช่นี่
แต่ว่าเรามีกระเป๋าอยู่แล้ว
อ้าว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนไปจิ้ม